สวัสดีชาวตำบลขุนทอง เงียบเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวแม่จ๋าแม่จ๋าอันนี้บัวใหญ่
มาจากหลายที่
อ๋อมาหลายที่แต่ตรงนี้บัวใหญ่เดี๋ยวเวลาหลวงตามาเอาหมวกออกด้วยนะแม่นะจ้าหลวงตาจะได้ข้อหัวให้รูดซิปเดี๋ยวตังจะหาย หลวงตาไม่เคาะกระเป๋าเอากระเป๋าไว้ข้างหลังนะ รูดซิปเดี๋ยวตังหายนะ สวัสดีชาวโลกอ้อไม่ใช่ตำบลขุนทอง ถ่ายรูปอยู่
อันให้ตอนเพิ่นตีหัวให้ได้
อ่าเดี๋ยวก็มาถ่ายอีกทีตอนตีหัว นะ ตีแล้วตีอีกได้ต้องไปดักหน้าหลายๆพอตีแล้วก็ขับรถไปดักหน้าให้ตีอีกวัน ตีได้ทั้งวันเลยจ้ะ ทีเดียวก็พอแล้ว ทีเดียวก็พอแล้วโอเคนะ กระเป๋าไว้ข้างหลัง ผ้านะไม่ต้องเอามานะผ้าไม่เอาไม่ปูนะ นี่คือ ชาวตำบลขุนทองครับ สวัสดีครับ
มาแล้ว